สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่อันนี้เลยทุกคน ที่มันเป็นจุดที่เขามาซื้อยานอนหลับกัน คือเราเนี่ยเห็นคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งนะคะ ที่แบบว่า เออ แบบว่าคนนะกินยานอนหลับแล้วก็นอนหลับไปเลยใช่ปะ ให้บอทกินยานอนหลับอะ ซึ่งเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเราลองกับตำรวจเนี่ยจะเป็นยังไง แต่เราไม่ได้ลองเฉยๆนะทุกคน เราจะลองเสร็จใช่ไหมแล้วทีเนี้ย เราก็จะลองยิงเขาดูนะคะ เออ จะดูว่าเขาจะตื่นขึ้นมาแล้วก็มายิงเราไหมทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะทุกคน อันดับแรกก็ให้เราวาร์ปไปที่สถานีตำรวจ แล้วเราก็ให้เขากินยานอนหลับเลยนะคะ แล้วก็ดูดิเขาจะกินปะเนี่ย เฮ้ยเขาไม่กิน ทำไมตำรวจไม่กินยานอนหลับเนี่ย ทุกคน เขาไม่กินยานอนหลับหรอคะ งงมาก นี่ทานหน่อยสิ อืม งั้นเราต้องทำอย่างอื่นแล้วล่ะ เป็นใครดี เป็นครูพละละกันทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันอยู่ตรงไหนเนี่ย เอานี่ไง ครูพละอยู่ไหนอะ ครูพละจะทานไหม นี่ไงทุกคน ครูพละหนูเอาอันนี้มาให้ทานค่ะ เฮ้ย ทำไมเขาไม่ทานอะทุกคน งงมาก หรือว่าต้องให้แบบว่าบอท เด็กนักเรียนทาน ทุกคน หรือว่าต้องให้นักเรียนกินอะ เขาถึงจะแบบกิน อย่างนี้หรอ ทุกคนทำยังไงดีเขาไม่ทานอะ หรือเราต้องไปเอาอันอื่น เราต้องเอาอันอื่นหรือเปล่า อันนี้ด้วยเนี่ย นี่ไง ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม เขาจะทานไหม ต้องให้ตำรวจทานนะคะทุกคน นี่ไง ตำรวจทานแล้ว อันนั้นมันคนละอย่างกันนะคะเพื่อนๆ งงเหมือนกันอะไรของฉันเนี่ย ทานสิ ทานเลย เฮ้ย ทานยัง เป็นไง เกิดอะไรขึ้น เออ หลับอย่างนี้เลย แล้วก็อีกคนหนึ่งนะคะ อีกคนหนึ่งนะคะ อ่า ทานเลยค่ะ แล้วอันนี้มันคืออะไรอ่ะ มันก็ เป็นยานอนหลับเหมือนกันไม่ใช่หรอ มาทุกคนตอนนี้เนี่ยเขาก็นอนหลับกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองยิงดู ยิงติดปะ เฮ้ยทุกคน ยิงแล้วเขาไม่เป็นอะไรเลย แต่ว่านอนลืมตาด้วยนะ ทุกคนคือแบบเราลองยิงเขาแล้วอ่ะ ก็ไม่เป็นอะไรไม่เกิดอะไรขึ้นเลย ถ้าเราขับรถอ่ะ ขับรถทับเลย อืม ขับรถทับ เฮ้ย ขับรถทับก็ไม่เป็นไร อุ้ย กระตุกนิดหน่อย อุ้ย เดี๋ยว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  อันนี้คือต้องขีดเราไหม บินไปเลยนะเมื่อกี้ บินไปเลยนะ บินไปไหนแล้วไม่รู้อะ เอา เอา โอ๊ยอะไรกันเนี่ย ทุกคนสรุปคือเราไม่สามารถทำร้ายเขาได้นะคะ เวลาขณะที่เขานอนอยู่แล้วเขาจะตื่นตอนไหนอะ นั่นน่ะสิจะตื่นตอนไหน เฮ้ยงงมาก ก็ประมาณนี้เลยนะคะ คือตำรวจเขาไม่ทำร้ายเรานะคะ เวลาแบบว่าเราให้ยานอนหลับบอทในเกมทานเนี่ย คือถ้าเขาหลับไปแล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถทำอะไรเขาได้นะคะ โอ้ย ก็หรือว่าจะทำได้ซะอีกเนี่ยนะ ถ้าทำได้เนี่ยจะดีมากเลยนะคะทุกคน ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน